สวัสดีค่ะ พบกับพี่หญิงนะคะ และรถมือสองต่อรองได้ค่ะ วันนี้นะคะพี่หญิงนำรถยนต์สภาพดีราคาถูกมาฝากคุณอีกแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้เป็นคิวของรถยนต์ Honda Accord สองศูนย์หนึ่งหก ค่ะ คันที่จอดอยู่ข้างหลังพี่หญิงตอนนี้ค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะนอกจากจะมาพร้อมสภาพที่ใหม่มากๆแล้ว เขายังหอบเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากๆค่ะของ Honda มาฝากคุณกันด้วยนะคะ ด้วยราคาที่พี่หญิงเปิดให้คุณคุ้มสุดๆแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งจากราคาเดิมปกติที่เราขายกันอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะ วันนี้เราไม่ขายค่ะ ถูกเหมือนบอกราคาผิดใช่ไหมคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ พร้อมหรือยังคะที่จะมาพบกับความใหม่และความล้ำสมัยของ Honda Accord สองศูนย์หนึ่งหก คันนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็ตามพี่หญิงมาดูเลยค่ะ รถยนต์ Honda Accord คันนี้นะคะ อย่างที่พี่หญิงได้เกริ่นให้ทุกท่านได้ทราบแล้วนะคะว่าเขาเป็นรถปี สองศูนย์หนึ่งหก นะคะ ซึ่งนะคะวันนี้พี่หญิงจะพาทุกท่านนะคะ confirm สภาพภายนอกกันก่อนค่ะ ว่ารถปี สองศูนย์หนึ่งหก กับ Accord สองจุดศูนย์ Generation ที่ เก้า นี้ จะมีความใหม่และมีสภาพน่าใช้แค่ไหนค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะจากรอบคันที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นสีดำคริสตัลมุกนะคะ ซึ่งสีดำเนี่ยสภาพของเขานะคะ ตอนนี้ก็จะดูใหม่มากๆ โดยปกติแล้วนะคะ สีดำเขาจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย เรื่องของรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆค่ะ แต่คันนี้นะคะพี่หญิงแค่ขัดสีนะคะ ความเงาก็จะเพิ่มขึ้นมามากเลยทีเดียวค่ะ ถือได้ว่านะคะมีสภาพที่น่าใช้นะคะ และสีก็ยังมีความใหม่มากๆเลยทีเดียวค่ะ เรามาดูการออกแบบนะคะ ในส่วนของรถยนต์ Honda Accord คันนี้ค่ะ จากการที่มองเห็นรอบคันตอนนี้ นอกจากจะมีสีที่มีความโดดเด่นและสวยงามแล้วนะคะ Honda Accord คันนี้ยังมีรูปทรงที่ปราดเปรียวนะคะ แล้วก็มีความสปอร์ตนะคะ ผสมผสานกับความหรูหรามากๆเลยทีเดียวค่ะ มาดูที่ด้านหน้ากันเลยนะคะ การออกแบบนะคะ รถยนต์ Honda Accord คันนี้ค่ะ ด้านหน้าของเขานะคะจะออกแบบได้เพรียวนะคะ แล้วก็ดูลู่ลมสปอร์ตพรีเมียมมากๆนะคะ กับการออกแบบไฟหน้านะคะในแบบ Full แอล อี ดี นะคะ ซึ่งแบบ Full แอล อี ดี นั้นนะคะก็จะเป็น การออกแบบที่เป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งชุดค่ะ นั่นก็คือเป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งไฟหรี่นะคะ ไฟใหญ่และไฟ Daytime Running Light กันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นการออกแบบดวงไฟนะคะ ให้เข้ากับความหรูหราของกระจังหน้าเส้นโครเมียมที่มีความพรีเมียมหรูหรามากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับ fog light นะคะที่ดูแล้วนะคะมีความปราดเปรียวนะคะ และก็ทำให้รถของคุณดูเพรียวขึ้นด้วยเช่นกัน กับไฟตัดหมอกหรือ fog light แบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันด้วยค่ะ มาดูกันนะคะในเรื่องของยางนะคะของ Honda Accord ค่ะที่เขาออกแบบได้ดูเข้ากันมากๆนะคะ กับรถยนต์ Honda Accord คันนี้นะคะ กับซีรีส์ยางนะคะที่เป็นซีรีส์ สองสามห้าทับสี่ห้า นะคะ อาร์ สิบแปด นะคะ นั่นก็คือล้อแม็กสิบแปด นั่นเองค่ะ ซึ่งล้อแม็กสิบแปด นี้นะคะ จะให้อารมณ์ที่ดูสปอร์ตมากๆนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ความหรูหราแล้วก็ความคลาสสิกนะคะ ก็ยังมีในลายล้อแม็กของเขากับล้อแม็กที่เป็นโครมรมดำนะคะ ซึ่งล้อแม็กลายนี้นะคะ จะให้ feeling ที่ดูคลาสสิกสุดๆเลยนะคะสำหรับยางของเขานะคะที่เป็นยางติดรถตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นยางปี สิบเก้า ค่ะ ถามว่าใช้ได้ไหม ถ้าพี่หญิงดูเทียบกับสะพานยางที่ยังเหลืออยู่เนี่ย ก็ยังพอใช้นะคะ แต่ว่าแนะนำให้คุณตรวจเช็คบ่อยๆนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้หน้าฝนนะคะ ก็จะมีส่วนในเรื่องของการขับขี่แล้วก็ความปลอดภัยของคุณด้วยค่ะ มาต่อกันนะคะในส่วนของฟังก์ชันอื่นๆค่ะสำหรับ Honda Accord คันนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างทั้งสองด้านนะคะ พิเศษมากๆนะคะ กับกระจกมองข้างที่อยู่ด้านซ้ายค่ะ เขาจะติดตั้งกล้องสองภาพด้านข้างตัวรถมาด้วยนะคะ ซึ่งกล้องสองภาพด้านข้างของตัวรถนี้ ก็คือ Honda Lane Watch นั่นเองนะคะ จะทำงานเมื่อคุณเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะคะ หรือว่ากดสวิตช์เปิดการทำงานนะคะ ที่บริเวณการเปิดไฟหน้านั่นเองนะคะ เขาก็จะทำงานโดยโชว์ภาพที่หน้าจอนะคะ บริเวณคอนโซลด้านหน้า เพื่อให้คุณได้เห็นว่าสภาพภายนอกนะคะ ด้านข้างของตัวรถด้านซ้ายนั้น มีสิ่งกีดขวางหรือไม่นะคะ อันนี้ก็เป็นการแก้ไขจุดบอดและจุดอับทางด้านซ้ายมือได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และถัดมานะคะในส่วนของเส้นโครเมียมนะคะ ที่อยู่บริเวณขอบประตูนะคะ และโครเมียมนะคะที่มือจับสี่ด้านนะคะทำให้รถ Accord คันนี้นะคะ มีความลงตัวแล้วก็ดูหรูหรามากๆนะคะ เข้ากับสีดำมากๆเลยทีเดียวค่ะ สำหรับภายนอกนะคะของตัวรถพี่หญิงจะจบการ confirm ไว้เท่านี้เราไปต่อกันที่ห้องเครื่องยนต์เลยนะคะ มาดูกันว่าสมรรถนะแล้วก็ความพร้อมนะคะของการใช้งานรวมไปถึงการ confirm อุบัติเหตุนั้นเป็นยังไงบ้างค่ะตามมาค่ะ และสำหรับ Honda Accord คันนี้นะคะ เหมือนอย่างที่พี่หญิงเคยเรียนแจ้งไปแล้วเบื้องต้นค่ะว่ารถยนต์คันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบหก ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าสภาพหน้าห้องเครื่องยนต์นั้นนะคะ มีสภาพที่พร้อมใช้งานหรือไม่ และเป็นยังไงบ้างในสภาพตอนนี้นะคะ คุณควรที่จะนำไปใช้งานต่อไหมค่ะ มาดูกันค่ะ ในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์มีความใหม่มากๆนะคะ เมื่อพี่หญิงเปิดฝากระโปรงด้านหน้าขึ้นนะคะทำให้พี่หญิงรู้สึกว่ารถคันนี้น่าใช้งานมากเนื่องจากสภาพห้องเครื่องเขานะคะกับ Honda Accord คันนี้ปี สองพันสิบหก มีสภาพที่ไม่เหมือนรถ สี่ ปีเลยนะคะ เป็นสภาพที่ใหม่นะคะ แล้วก็ความเลอะเปรอะเปื้อนของน้ำมันต่างๆเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะสำหรับ Honda Accord คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ มาพร้อมกับแรงม้าที่มากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้านะคะ และในเครื่องยนต์ Honda Accord คันนี้เขายังใช้เครื่องยนต์ Single Overhead Camshaft ค่ะ ซึ่งสุดยอดและมีความอัจฉริยะในเรื่องของอัตราเร่งที่ดี และก็มีความประหยัดน้ำมันกันด้วยค่ะ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบ สิบหก วาล์วนะคะ ซึ่งแน่นอนว่านะคะเรื่องของการประหยัดน้ำมันนี่เป็นเลิศนะคะ อัตราเร่งก็ดีนะคะ เพียงพอกับการใช้งานนะคะสำหรับรถยนต์ระดับพรีเมียมของเขานั่นเองค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ การ confirm สภาพหน้าห้องเครื่องยนต์นั้น นอกจากพี่หญิงจะพา confirm เรื่องของสภาพหน้าห้องเครื่องว่ามีความพร้อมใช้งานหรือไม่ แล้วนะคะ พี่หญิงก็ยังจะพาทุกท่าน confirm ในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะ ซึ่งหลาย ๆ ท่านนั้นกังวลใจมาก ๆ นะคะสำหรับ Honda Accord คันนี้นะคะ พี่หญิงจะพาทุกท่านชมเลยค่ะว่าการถอดอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงไปทำสีนั้นก็ไม่มีแน่นอนค่ะ เนื่องจากว่านะคะน็อตทั้ง สี่ ตัวบนฝากระโปรงนั้น ก็ยังอยู่ในสภาพที่ใสกิ๊กเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยของการถอดเลยทีเดียวค่ะ รวมไปถึงน็อตแก้มข้างนะคะ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ใสกิ๊กเช่นเดียวกันค่ะ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันด้วยประแจเพื่อนำไปทำสีค่ะ ฉนวนกันความร้อนนะคะ ก็ยังเป็นฉนวนกันความร้อนเดิมนะคะ สติกเกอร์มอกต่างๆนะคะ ก็ยังอยู่ในสภาพที่คงเดิมไม่มีร่องรอยของการแกะนะคะ อันนี้ก็คือมีความปลอดอุบัติเหตุมากๆนะคะ มาถึงคานหน้านะคะของเขาก็เป็นคานหน้าเดิมไม่งอนะคะ อันนี้พี่หญิง confirm ได้ไม่มีอุบัติเหตุการชนหน้ามาค่ะ
Say hello to New York City. Run away with
สภาพหน้าห้องเครื่องยนต์พร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ ปลอดอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พี่หญิง confirm นะคะ ต่อไปค่ะตามพี่หญิงเข้ามาดูค่ะว่าเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็อุปกรณ์มาตรฐาน แล้วก็สภาพภายในรถ Honda Accord คันนี้นั้นจะเป็นยังไงค่ะ พร้อมใช้งานหรือไม่ตามมาดูกันค่ะ
Stroll the midtown streets and tell me that you don't feel giddy. Lady Liberty ain't throwing us a wink or
สำหรับภายใน ของรถยนต์ Honda Accord คันนี้นะคะ ที่พี่หญิงเปิดเข้ามาภายในรถแล้วนะคะ ความว้าวบังเกิดขึ้นทันทีค่ะ เนื่องจากว่ามีสภาพที่เหมือนใหม่มากๆนะคะ เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวค่ะ ไม่เหมือนรถที่ใช้งานมาแล้วถึง สี่ ปีด้วยกันค่ะสำหรับไมล์ของเขานั้นนะคะ พี่หญิงย้ำกันค่ะว่าอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น นิดๆค่ะ ซึ่ง balance มากกับระยะเวลานะคะ ภายในตัวรถของเขานั้นนะคะ จะมีความหรูหรามากๆเลยนะคะ พร้อมทั้งมีความใหม่เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ได้บอกไปค่ะ พี่หญิงขึ้นมานะคะ มีความว้าวมากๆนะคะ กับรถยนต์ Honda Accord คันนี้นะคะ กับการออกแบบที่ดูหรูหรานะคะ และขนาดของรถนั้นดูกว้างมากๆ สมกับเป็นรถขนาด D segment กันเลยทีเดียวค่ะ ด้วยการออกแบบนะคะ ภายในนะคะ สีเบจ two-tone นะคะ กับเบาะของเขานะคะ ที่มีสภาพเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะคะ เบาะของเขานั้นนะคะ มีความนิ่มมากๆนะคะ และที่สำคัญค่ะ การใช้งานเหมือนกับถูกใช้เพียงแค่เบาะผู้ขับขี่เพียงแค่ฝั่งเดียวเท่านั้นนะคะ เนื่องจากว่าเบาะผู้โดยสารตอนหน้านะคะ แล้วก็เบาะผู้โดยสารตอนหลังนั้น เหมือนไม่ได้ถูกใช้งานเลยทีเดียวค่ะ การตกแต่งภายในของเขานะคะ ด้วยเบาะที่มีความลงตัวนะคะ ออกแบบให้เข้ากับสีภายนอกรถนะคะ และทำให้มองดูแล้วกว้างขวาง โอ อา นะคะ ในสไตล์ของรถยนต์ D segment ดูพรีเมียมมากๆนะคะ กับ Honda Accord คันนี้ด้วยการตกแต่งลายไม้ ผสมผสานกับ Piano Black นะคะ ในบริเวณคอนโซลกลางของเขานั่นเองค่ะ ซึ่งด้านหน้านะคะมีฟังก์ชันนะคะที่ให้คุณใช้งานได้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยนะคะ ที่เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ที่ตกแต่งด้วยการหุ้มหนังนะคะ และตกแต่งด้วยลายไม้ค่ะ พร้อมด้วยปุ่มต่างๆนะคะ ที่ทำให้คุณใช้งานฟังก์ชันภายในตัวรถคันนี้ได้อย่างสะดวกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มรับสายและวางสายโทรศัพท์มือถือนะคะ ปุ่ม ใช้งาน Cruise Control นะคะ ก็มีเช่นเดียวกันค่ะ และนอกจากนี้นะคะในส่วนของรถ Accord คันนี้ค่ะ ก็ยังมาพร้อมกับฟังก์ชันที่เรียกว่า Memory Seat นะคะ ซึ่งคุณสามารถเซตค่าการทำงานของผู้ขับขี่ได้ถึง สอง คนค่ะ ฟังก์ชันของ Honda Accord นั้นเยอะมากๆนะคะ ถ้าพี่หญิงนั่งพูดวันนี้น่าจะไม่หมดนะคะ ยังไงถ้าอยากทราบเพิ่มต้องมาจองนะคะ และเป็นเจ้าของนะคะ คุณจะได้ทราบฟังก์ชันเหล่านี้แน่นอนค่ะ สำหรับมาตรวัดของ Honda Accord นั้นนะคะ บริเวณตรงด้านหน้าของพี่หญิงตอนนี้นะคะ ก็จะโชว์สถานะการทำงานของรอบเครื่องยนต์นะคะ ในส่วนของความเร็วนะคะ หรือว่าที่เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะคะ ที่คุณสามารถเซตค่าได้นะคะ ซึ่งอยู่บริเวณหน้าจอตรงกลางเล็กๆที่เรียกว่าหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นั่นเองค่ะ และส่วนด้านขวาสุดนั้นก็จะเป็น ความร้อนนะคะ รวมถึงระดับน้ำมันนะคะ ที่คุณสามารถโชว์ได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งมาตรวัดนะคะ ลักษณะนี้นะคะของ Honda เขาจะเรียกว่ามาตรวัด ที เอฟ ที นะคะ ที่คุณมองดูแล้วจะมีความสบายตานะคะ ไม่มีแสง สะท้อนเข้าตาเยอะเกินไปค่ะ และถัดมานะคะตรง กลางนะคะที่อยู่บริเวณคอนโซลนะคะ ด้านหน้านั้นก็จะเป็น หน้าจอนะคะที่สามารถโชว์สถานะต่างๆนะคะของรถยนต์ได้นะคะ ซึ่งคุณสามารถควบคุมได้จากฟังก์ชันนะคะที่อยู่บริเวณด้านซ้ายของก้านพวงมาลัยนั่นเองค่ะ และถัดมานะคะในส่วนของหน้าจอใหญ่ตัวนี้นะคะ ที่คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะใช้งานของฟังก์ชันอะไรนะคะ และสามารถเปลี่ยนภาษาได้ด้วยนะคะกับหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วของ Honda Accord คันนี้ค่ะ อันนี้ก็คือการโชว์สถานะการทำงานของฟังก์ชันต่างๆนะคะ ของหน้าจอที่เป็นหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วด้านล่างนะคะ ส่วนด้านบนนั้นนะคะ ก็จะโชว์สถานะเชื่อมต่อกันกับหน้าจอด้านล่างเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าในส่วนของหน้าจอบนนั้นนะคะ ก็จะเป็นส่วนที่ใช้แสดงภาพมุมอับสายตานะคะ หรือว่าโชว์สถานะการทำงานของความปลอดภัยนะคะ เมื่อคุณเปิดการทำงานของฟังก์ชัน Honda Lane Watch นะคะ หรือว่าในขณะที่คุณใส่เกียร์ถอยกันด้วยนะคะ ซึ่งการทำงานของ กล้องส่องภาพด้านหลังนั้นนะคะ ก็จะสามารถปรับมุมมองได้ สาม ระดับเลยทีเดียวค่ะ
York City. Take my hand and see Manhattan never looked so pretty. Travel light and see
พร้อมกันหรือยังคะที่จะเป็นเจ้าของรถยนต์ Honda Accord สองศูนย์หนึ่งหก คันนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วสามารถที่จะสอบถามพี่หญิงเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ ไอ ดี ค่ะ ทางเบอร์โทรศัพท์นะคะ หรือว่าทาง Inbox Facebook นะคะ พี่หญิงมีข้อมูลดีๆรอทุกท่านอยู่วันนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีข้อสงสัยให้พี่หญิง confirm สภาพเพิ่มเติมในเรื่องของรถยนต์นะคะ หรือจะปรึกษาเพิ่มเติมในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะคะ วันนี้พี่หญิงก็มีข้อมูลให้สำหรับทุกท่านแน่นอนนะคะ และวันนี้นะคะหมดหน้าที่ของพี่หญิงแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ รอติดตามชมค่ะว่าใน vlog หน้าพี่หญิงจะนำรถยนต์สภาพดีราคาถูกรุ่นไหนมาฝากคุณอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หมดหน้าที่ของพี่หญิงแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน vlog หน้า วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
Don't look back, 'cause we're moving on. Pack, map, here, track, in, pack, map, here, in, track, here, map, pack, here, in, can, in, back, coast, hold.